ปัญหาไต่เป็นต่างด้าวอะค่ะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง
อ๋อ อ๋อครับผม
ค่ะเพราะว่าต่างด้าวนั้นทำบัตรไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
ต่างด้าวทำบัตรได้แต่ทำบัตรเป็นไก่ไม่ได้เออทำบัตรไทยไม่ได้
ทำบัตรนายท้ายไม่ได้ค่ะ ไต่ไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็มากล่าวหาว่าเรานั้นเป็นเถ้าแก่เรือ ให้ที่พักพิงโดยที่เรามีบัตรคสชแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วหนูจะผิดอะไรนี่หนูไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืมครับ
วันนั้นจับหนูตั้งแต่บ่ายสองยันสี่ทุ่มอะค่ะนี่หนูโกรธมากแต่ก็มีปัญหาตรงนี้แหละพี่ว่าเราให้ที่พักพิงต่างด้าวที่เรามีบัตรคสชคสชเขาเอออนุโลมให้เราแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไต่เราเป็นต่างด้าวเออเรายอมรับผิดตรงนี้แต่ว่าเราไม่มีคนไทยที่จะมาทำงานเราจะทำยังไงได้บ้าง
ครับ ก็ อืม อืม และที่มาวันนี้มาเพื่อ
เรียกร้องสิทธิค่ะเพราะเราทำงานมาได้เงินเท่าไหร่แล้วเราต้องมานั่งเสียตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องหรอกพี่แล้วมันเสียเวลาด้วย
ครับ
แล้วก็มันเป็นเศรษฐกิจของชาวประมงปัตตานี
ครับ
แต่ถ้าเขาเกิดปิดอ่าวปิดอะไรขึ้นมาก็เสียเศรษฐกิจหมดเลย
ก็เป็น